เคยเป็นไหมคะว่าบางทีอะทำไมเราถึงรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้อะมีเสน่ห์จังคนนี้สวยจังทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่มีเสน่ห์ไม่สวยเลยแต่เชื่อไหมคะว่าคำว่ามีเสน่ห์นะคะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะวันนี้นะคะเก๋มี7วิธีนะคะที่ทำให้เรานะคะเป็นผู้หญิงนะคะที่มีเสน่ห์ได้ค่ะข้อแรกนะคะนั่นก็คืออารมณ์ขันค่ะเชื่อไหมคะว่าอารมณ์ขันนะคะทำให้คนรอบข้างหัวเราะนะคะและมีรอยยิ้มอันนี้แหละค่ะนั่นคือมีเสน่ห์เคยเป็นไหมคะที่บางทีเราเห็นนะคะผู้หญิงหน้าตาไม่ได้แบบว่าดูโอเคอะไรเลยแต่ทำไมถึงมีแฟนหล่อหรือหน้าตาดีเพราะอารมณ์ขันเนี่ยแหละค่ะใครๆนะคะก็อยากอยู่ใกล้คนนะคะที่ทำให้เรารู้สึกดีได้หรือว่าหัวเราะได้ลองมาอารมณ์ขันกันนะคะ ข้อที่2นะคะเราจะมีเสน่ห์ได้นะคะนั่นคือเราต้องมี passion ในการใช้ชีวิตนะคะเราต้องรู้ให้ได้นะคะว่าความชอบของเราคืออะไรนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามี passion นะคะเชื่อไหมคะว่าดวงตาของเรานะคะจะเปล่งประกายค่ะและผู้ชายนะคะก็ชอบอยู่ใกล้ๆกับผู้หญิงที่มี passion ในการใช้ชีวิตด้วยค่ะข้อที่3นะคะนั่นคือการตัดสินใจค่ะบางทีนะคะผู้ชายบางคนนะคะเขาอาจจะชอบผู้หญิงที่ในลักษณะของการที่ อะไรก็ได้แต่เชื่อเก๋ไหมคะคำว่าอะไรก็ได้ตลอดเวลาค่ะมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อค่ะเราอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจนะคะเราตัดสินใจไปเลยค่ะอย่างเรื่องร้านอาหารเรื่องของกินเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรตัดสินใจมั่นใจไปเลยค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะผู้ชายก็ชอบค่ะ ข้อที่4นั่นคือการที่เรามีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่าจิตใจดีหรือว่ามีเมตตานะคะกับทั้งเขาเรียกอะไรคะทั้งสัตว์หรือว่าคนรอบข้างนะคะอันนี้นะคะมันเป็นออร่าเลยค่ะไม่จำเป็นต้องแต่งตัวดีก็ได้นะคะแค่คุณมีจิตใจดีใครๆก็อยากอยู่ด้วยบางทีผู้ชายอาจจะแอบมองเราอยู่ก็ได้นะคะข้อที่5นั่นคือเป็นคนที่มีความคิดเปิดกว้างค่ะอย่างเช่นในเรื่องของความเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองศาสนานะคะเราเปิดกว้างในเรื่องของความคิดกันได้เพราะว่าความชอบของแต่ละคนเราไม่เหมือนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่ความชอบที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้การที่เรามีความคิดที่เปิดกว้างนะคะก็ทำให้คนเรานะคะดูมีเสน่ห์ได้ค่ะข้อนี้นะคะนั่นก็คือความมั่นใจค่ะเช่นเดียวกันกับเรานะคะเราก็ชอบมองผู้ชายนะคะที่เขามีความมั่นใจในตัวเองฉะนั้นนะคะผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นไม่ว่าเรานะคะจะรูปร่างหน้าตายังไงนะคะขอให้มั่นใจตัวเองเข้าไว้ค่ะและนั่นก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่7นะคะข้อสุดท้ายแล้วค่ะนั่นคือการที่เรานะคะ รับฟังคนอื่น รับฟังคนอื่นนั่นหมายถึงว่าเวลาเรามีปัญหาการขัดแย้ง หรือว่ามีความคิดเห็นบางอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ ที่มันไม่ตรงกันนะคะ เราก็คอยที่จะรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายด้วยว่าจริง ๆ แล้วทำไมเขาถึงทำเหตุผลแบบนี้ หรือว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ การที่เราแบบว่าอารมณ์เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะมีการเถียงกัน แล้วคอยฟังเหตุผลของคนอื่น อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่อยากจะบอกว่าผู้ชายชอบมากเลยค่ะ และนี่ก็คือ 7 วิธีนะคะที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง ถ้าเราอยากเป็นผู้หญิงที่มีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ ก็ลองเอา 7 วิธีนี้นะคะ มาใส่ในตัวเองนะคะ